กับคอมพิวเตอร์เกมเมอร์และก้าวเกมเมอร์นะครับ เราก็จะมาเล่นเกม arrow.io นะครับ ด่านนี้เป็นด่านที่โคตรสยองขวัญเลยนะครับ นี่ก็คือ Midnight Area แต่ว่าผมขอไปซื้อตัวก่อน
อ่า
ตึ๊ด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  ก้าวจะซื้อตัวไหนดี
ไอ้
นี่
ริเฟอร์ไอปะ
ไม่ซื้ออะไรซื้อไม่ได้ นี่ไหมวิสา สาไม่ เก็บตังค์ดีกว่าครับ ไป เราจะใช้ตัวสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ
แด ตือแดดีแด แดดีแดแดดีแด
มาดูกัน โคตรน่ากลัวเลยอ้าวมีคนนอกยิงเรา
แดดีแด แด ดีแด
ไปไปไป แล้วก็ขออภัยสำหรับคำไม่สุภาพด้วยนะครับ
อ๋อ ว่าไม่ใช่ค่ะเมื่อกี้
โอ้ โอ้อ้าวหนีแล้ว
บ้า
อยู่ชุดตาย อยู่ชุดควาย ตายสอง double kill
คิวดับเบิล
โอ้ย
จะใช้เรื่องคำมาพันทำเป็น
อีตุ๊ดอีตุ๊ดซี่ ไม่เอาวะเอาวะเอาเอาวะเอาวะเอาวะเอาไว้กาก นั่นนะครับคือคำไม่สุภาพของผม โอ้ ผมว่า เราเล่น Firestorm ดีกว่า
อ่ะฮะ ข้อดีหน่อยนะ
ลองดูสิ
ค่อยค่อยสว่างหน่อย
เฮ้ย ไม่ เฮลเลน นี่นะครับคือข้อดีของการธรรมดา แต่ Midnight Area จะทำไม่ได้นั่นคือยิงค้างนะครับ นี่เห็นไหมมันจะยิง โอ๊ย โอ้เกือบ โอ้ย ปิมมาดา เลย นิวมา ไอ้บ้าเอ้ย ดูสิ หนึ่งครับขอเข้าไปก่อน เราใช้มั่วๆนะครับ จอย ผมว่าเราเล่นเกม นี้ดีกว่า เฮ้ย เกม ถ้าคุณอยากไปโหลดนะครับ โหลดใน Google Store ก็ได้นะครับ หรือ Play Store นะครับ อันนี้จะเป็นกันบัตรนะครับ สามารถชีตได้ ผมจะชีตแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ ครับเจ๊กันบัตร No ผมจะชีตว่า no hit นะครับ โอเค ชีต ไอตัวนี้แล้วกันชอบ ไป เห็นไหมยิงอะไรเราไม่ได้ โอ้ย you should die bro เหนื่อยนะครับ
เล่นหมัดหู หรือปะ
ฮะ
แล้วเล่นหมัดอ๋อ โอ้หุ่น ป่าอะไรของแก
โอ้ shit โอ้
ก็อาจจะมีบาดแผลหน่อยหนึ่งนะครับ ไปยิงขาเลยเรายิงเลย เอา
ชนะแล้ว
หัวแตกไปเลย เนอะน่ะตัวนี้น่าเกลียดปะ เว้ยไปยิงตาแตกกันไหนเนี่ย
ยิงรัว
ยิงตาแตกตอนไหน นายอำเภอว่าปะครับเตอร์ โหกดค้างกันตายครับ อุ้ย
หัวยุบ ตาย4ตัว3ตัวหรือเปล่า
80% ตาตียิงเท่ากับคุณตาตีนะครับ
กดรัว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 กดเรือ ค้างเลย
โคตรโกงไปกันเน็ตอ้วนๆ
ค้างค้างค้าง
โหนัดอะไร
Shoot the knife โอ้จ้า จ้าโอ้
โอ้ยิงตาแตก ยาก100%
โคตรยากเลยสิ โคตรเลยสิ
ปลอกเปลือกเลยปลอกเปลือกปลอกเปลือกหัว
ชนะเรา แต่ทีนี้เราจะไม่ชี้นะครับ มาดูว่าเราจะชนะหรือเปล่า
โอ้โห พระเอกครับพระเอกเนี่ย
พระเอกโดนยิงไข่
จริงเหรอ
เปล่า เขาจะ ยิงจูของ พระเอกรอง
ช่วยเอาได้ป่ะฮัตเตอร์อาจจะมาตรงนี้ตรงเดิม
โอเคได้
ไม่เสียเวลาแล้วบัตรขออภัยนะครับที่เกิดขัดโอเคพอแล้ว
โอ้ shit โอ้ โอ้
กันบัตร กันปืนของคุณกัน ให้ตายค่ะ ให้โจรเง่า ตัวสเก็ตแพ้ตรงไหนเนี่ย
แต่ถ้าปรับชีสมันจะไม่ให้ถ้วยนะครับ
โอ้
แต่ถ้าไม่ได้เอาชีสมันจะให้ถ้วยใช่ไหมก้าว
อืม
ชนะโอ้บัตเตอร์ฟิป
จริงตาแตก ยิงรั่วหัว
จิว
ได้
สำหรับวันนี้ ก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว ผมจะถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปเล่นรถนะครับ โอเคครับ
เล่นรถมา
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่จะเล่นรถอยู่เนี่ย